พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรี ร่วมสืบสานประเพณีเขาพระงามเทโวโรหณะ ประจำปี 2568 นมัสการหลวงพ่อใหญ่อายุ 113 ปี ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ชมดอกหยาดวานอนพักอัญมณีแห่งพฤกษา 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวครับ นางอรพินจิระพันธ์วานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประกอบพิธีงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน เขาพระงาม เทโวโรหณะ ประจำปี 2568 แด่พระสงฆ์ที่เดินลงจากยอดเขา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ที่วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี หรือวัดเขาพระงาม ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรีโดยพระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุต พระศรีวรคุณ เจ้าอาวาสวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารและพระสงฆ์สามเณร ซึ่งมีเหล่าพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียง หลั่งไหลร่วมประเพณี พร้อมใจแต่งกายนุ่งโจงห่มสบายและผ้าไทย ร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ด้วยวิธีการโยนข้าวต้มมัดแบบมีหางลงในบาตรขนาดใหญ่โดยจัดรูปขบวนให้มีผู้แต่งกายเป็นนางฟ้าเทวดา พระอินทร์ เดินนำพระสงฆ์ลงมาจากยอดเขาตามบันไดนาคจำนวน 295 ขั้น ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาล หรือหลวงพ่อใหญ่ที่สร้างมา 113 ปี และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน สำหรับปีนี้เทศบาลเขาพระงามมีแนวคิดตั้งใจนำเสนอพืชสกุลหยาดชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าหยาดวานอนพัก ซึ่งเป็นดอกไม้หน้าลิงสุดแปลกของเมืองลพบุรี พืชชนิดใหม่ของโลก เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กสูงได้ถึง 30 เซนติเมตร ซึ่งพบกำเนิดครั้งแรกในเทือกเขาตำบลเขาพระงามแห่งนี้ โดยนำมาสอดรับเข้ากับประเพณีที่ยิ่งใหญ่สวยงาม ภายใต้แนวคิดนครแห่งศรัทธานมัสการหลวงพ่อใหญ่ ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ชมดอก หยาดวานอนพัก 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ตลอดจนสืบสานตำนานตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ท้องถิ่นผู้ที่ใส่บาตรไม่ถึงก็จะตั้งอธิษฐานเพื่อให้โยนของไปตกลงในบาตรพอดี และเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวครับ